สวัสดีครับรครับผมวันนี้ก็จะมาขอบคุณทุทกคนนะครับผมที่ให้การสนับสนุนพวกเราในวันนี้นะฮะที่มารวามม่วมเข้ามาชมร้านงานบริจาคหมอน,นะครับ คุณทุกยอดบริจาคไม่ว่าจะมากจะน้อยน,น,นะฮะก็เงินบริาจาคของคุณท่องไปถึงคุณหมอแน่นอนครับผมขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าพี่เป็นหมอไงผมก็เลยเข้าใจนะจุดนี้ดีครับเราก็เห็นในที่กว่ากันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ ็ร้ได้กำลังใจนะฮะแล้วก็ตอนแข่งก็มีแอบเข้ามาดูหลไยๆเฟซบุ๊กนะฮะก็เหนกำลังใจของทุกๆคนนะฮะก็ต้องยังไงก็ฝากเพื่อนๆในทีมผมด้วยนะฮะสำหรับอ่าระนะฮะแปรงแววก็มีขายหอยจ้อนะครับในอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ เพือ่อโดนกันได้จะแชร์ที่ Facebook นะครับผมส่วนแคลรี่ตรสอบตระชามก็เปิดเสื้อนะครับชื่อว่าแขกุตจิตสต๊อกนะครับผมในอินส a าแกรมราคาไม่แพงประมาสามร้อสี่ร้อยประมาณนี้แล้วก็รับสมัครย้อนด้วยก็ไปชมกันได้นะครับ สำหรับใครที่อยู่แถวบางบ่อนะครับก็แวกไปได้ครับมากินซีรามง,งนะครับผมแล้วก็คืนนี้ตอน11โมงนะครับก็เปินมาดูกันได้ครับผมที่ทางคาราเดลี่ครับใช่และครับผมแล้วก็วกวจะไปจาก ที่สุดนะครับก็สมามารถบริจาคได้เรื่อยๆนะครับผมติดตามได้ทาง Facebook, Gamer a n แอน e r กิฟได้เลยครับหมดแล้วที่จะพูดวันนี้ อ๋อแล้วก็ขนนวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแล้วก็พี่เจมก็มีข้าวนะครับผมเชื่อว่างดแปลว่ากินได้มันข้าวมันกุ้งข้าวผัดมันกุ้งนะฮะก็ไปตำกันได้นะครับผมแต่ล่าสุดก็คือหัวแก๊สรุดทำไม่ได้ก็แล้วแต่รมเขานะฮะ yeah. mm hmm. ก็ไปติดตามอุดหนุนกันได้นะฮะ ประมาณนี้เท่จะมาบอกนะครับกระดุมเบาได้เบาประมาณนี้ครับผมก็อยู่บ้านนะฮะเล่นเกม ออกกำลังกายกันด้วยละกันนะครับผมกินแต่พอประมาณเนาะคิดถึงทุกคนครับไม่เจอกันเมื่อทุกอย่างมันปกติและปลอดภัยนะครับผมสตรีมเกมทำไม่เป็นพอดีไม่เขาทำให้ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำให้เป็น,ปน,ปนถ้าทำเป็นก็ อาจจะมาสตรีมให้นะครับผมช่วงว,างว่างวช่วงนี้ก็ว่างนะครับตอนนี้ก็มีเล่น PUBG r o v แล้วก,ก็พวกบอร์ดเกมออนไลน์คับเพื่อนนะครับผมก็เจอก็ถักท้ายกันได้นะฮะเมื่อานก็บังเอิญจะมาสมทีมแข่งวันนี้นี่แหละแล้วก็แบบบังเอิญกดไปเจอ ทีมของคุณสุระเดชกับพี่บีสุก,กิจไม่ใช่พี่บีเคเอ็นก็เลยเออกมาซ้อมกันก็สนุกสนานวันนี้เขาก็ชนะนะครับผมสนุกดีครับก็อยากให้ทุกคนเราสาสุขภาพแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณหมอของพยาบาลนะครับผมแล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิดนะครขอให้ได้แต่ละวัน ก็วันนี้เราตื่นมาแล้วมันจะไม่มียอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ฝับไปเท่านี้ครับขอตัวไปเรื่อเกมก่อนนะแลนะวันนี้เจอกัน11โมง <Yeah. S 1> ไปละไปไป แม่ชมแมวอยู่ตัดแล้วพี่แมวต้องคุยกับแมวว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลย